บวกเท่าไหร่วะ
พอเปลี่ยนมึง
กูไม่อยากกูไม่โอ้ยี่สิบเอ็ด
กูบวกสิบ
ฮะ
เมื่อกูบวกสิบเล่นขนาดนี้กูบวกสิบพอ
<laughs>
กูไม่เล่นแล้วมึงกูพอกูพอเลยหมดโควต้าเลยของวันนี้พอบายลาห่วย
บีดัน
Brim low.
แล้วมาอีปะปะยอมันจะมาจะอีตอนที่
Enemy remaining.
และมส
วันเฮียเล็บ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 
Go away, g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 o away.
ไอ้กลับมากลับมาเอาระเบิดให้กูเอาระเบิดให้กู
เออเตอเตอกูดูแฟงนะ
ขึ้นให้ไป
Enemy remaining.
Last one more city, one more city.
โอเค
เนี่ย
Nice one.
สวยน้อง
เดี๋ยวกูดูทางนี้มึงดูทางนู้น
มึงดูจริงปะเนี่ยไอ้เหี้ยมันมึงชิดกำแพงกันนะมึงพีคมึงยิงกูก่อนนะไอ้สัตว์โอ้โหหันไปยัดแม่เสียวหลังเลยเหี้ยแม่งชนกำแพงเลยคือเห็นกูคนแรกอะไม่ใช่มึงอะไอ้เหี้ยแม่งดูยังไงวะ
มันไม่ไม่สัตว์
ไอ้เหี้ยกรณีมันมาไง
กูดูไม่ไม่เหี้ยโอ๊ยไม่มีตัวดูหลัง
คอมดิ้งคอมดิ้งคอม ดิ้ง nice
Spike down A. One enemy remaining.
nice one buddy
สวย
Nice one, Owen.
let's go nice one
ไอสัตว์แปดสิบเจ็ด
get inside
น่าจะโซว่ามาละ
Coming here, coming here.
เบอร์
Elbow, elbow. Careful elbow.
เฮ้อโบ
The fuck
Nice one.
let's go
Remember, go, go, go.
เอ๊ะไป
ตัวตอเลตลัส
คาปูชิน่าเฮ้ย
ไป
คับบี้คับบี้โอ้ยแปดสิบ
One shot, one shot.
เฮ้ย
ครบ
เหี้ยกูแหลมจัด
One enemy remaining.
nice one
โอ้ โหเฮ้ยโอ้โหปิง
Nice one.
Spike down A. Last player standing.
เอ็มบีเอ็มบี
โอ เอ็น ที
N T bro, N T.
One enemy remaining.
Well played, bro.
โอ้ย
What uh,
Uh, rush A maybe, Jet up.
No, bro, no, no way. Every time we go, <laughs> let's B.
อ๋อแผนแผนตีกันแล้วนี่
Let's do B. Uh, what, what? The clove is just sitting in the omen smoke, I mostly.
ไอเจียวสองตัว ตีกัน อะไรเราอ่ะ
มันสโมกที่ไหนวะไอ้เหี้ย
ไม่รู้
Uh, might be up belong.
Brimlong, Brimlong.
Bye. Go go go. One here, one here. One T P, one one T P, one T P.
เฮ้ย
Go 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 go.
เฮ้ย
Go, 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 come here, come here, come here, guys, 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 guys.
Okay, okay.
Go ahead, go ahead.
Go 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 go. Let's go.
โอ้
One more, one more, guys, one more.
Let's Yeah, yeah, yeah.
Switching sides.
One city, one city.
Yeah.
ฮะ
เฮียยังไงวะน้อง
Spike down B.
ใต้สโมกแน่เลยสัตว์
thirty seconds left.
Omen bro, can you smoke city? One hookah.
That yeah, yeah, yeah. Wait, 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 wait. Oh, sorry, sorry.
สองคน
I bet, I bet.
Two, two city, one hookah, two city, one hookah. One going elbow.
น่าจะ โค
Reyna behind you, Reyna behind you.
Oh, sorry. Hookah, hookah one.
One enemy remaining.
Last elbow, elbow, elbow.
Let's go, guys.
Nice one, let's go.
โอ้ย
เอ้ยคุณโลกจัดอะ
<laughs> คนที่อินที่สุด
ที่ทุด
Switching sides.
คุณที่ที่ทุด
อะไร ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
เสียงตีนบึ้มบึ้มอะ
เกมนี้ พี่พอแล้วจ้ะ
Nice one.
พี่พอแล้วจ้ะ
One more this time, guys.
<laughs> One more again.
<laughs> One more, please.
<laughs>
Switching sides.
Nice.
เจ็ดอยู่ข้างบนโอ้ย
Nice.
Just hold, guys. It's three v five.
Nice.
Main, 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 main.
Spike down A.
อ่าห้องน้ำ
เอ
Coming in, it's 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 it's.
Ten seconds left.
Woo! G G guys.
Nice one, let's go.
Let's go. Have a good day. Bye bye. Perfect guys.
จีจีโบ
G G.
Have a good day, guys, everyone. Thank you.
อ้าว ไอ้เหี้ย
ไอ้ยามึงโหดสัตว์อะลานลานเนี้ยมึงเป็นของจริงอะน้อง
โหจะได้จัดมีคนอยู่ห้องน้ำ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราชนะแล้วน้อง
เนี่ยกูอันติโดนปึ้ง
บวกเท่าไหร่วะ
พอเปลี่ยนมึง
กูไม่อยาก กูไม่โอ้ยี่สิบเอ็ด
กูบวกสิบ
ฮะ
เมื่อกูบวกสิบเล่นขนาดนี้กูบวกสิบพอ
<laughs>
กูไม่เล่นแล้วมึงกูพอกูพอเลยกูพอเลยลาเกมนี้
เหี้ยกูหมดแรงเลยวะ
หมดแรงจริงหมดแรงเลยคือพอเลยหนึ่งตานี้คือได้ทั้งไอ้นี่เลยอะ
ทั้งชาติ
หมดโควต้าเลยของวันนี้พอบายลาห่วย